เก่งขึ้นมาอีกมีความรู้สึกว่าโอเคนะครู
เออก็นี่ไงครูถึงได้พามาออกถนนไง
แต่ก็
เพราะว่าชีวิตจริงคนเราขับรถที่ไหน
อ่า
บนถนน
บนถนนค่ะ
เราต้องขับร่วมกับคนอื่นใช่ไหม
ค่ะ
เออ เราก็ต้องรู้ รู้ว่า เออเออนะ นี่คือการขับรถร่วมกับคนอื่นนะ อืม
เก่งก็ต้องพยายาม
ใช่ค่ะ
จะพยายาม
เราไม่มีครั้งแรกเราก็ไม่มีครั้งที่สองที่สาม
ค่ะถูกต้อง
จ้า ถ้าเราไม่พี่ไม่หัดเลี้ยวอ่ะ พี่ก็เลี้ยวไม่เป็นอ่ะเพราะพี่หัดเลี้ยวเห็นไหมมันก็เลี้ยวเป็น
ไม่เป็นเลย <laughs> เมื่อกี้ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยวยังไง
เออแต่เนี่ยเห็นไหมไอ้การที่ครูไปสอนพี่เลี้ยวมาแล้วไง พี่เลี้ยวจนพี่เป็นพี่ก็กลับรถได้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถึงครูบอกพี่ก็ทำได้เห็นไหม
ค่ะ
เออเพราะเราเลี้ยวเป็นแล้วไง แค่ว่าเออยังไม่เข้าใจ เอ้ยพอเราเข้าใจเราก็ทำได้
ค่ะเออ ก็โอเค
แต่ถ้าพี่เลี้ยวไม่เป็นเมื่อกี้ก็คืนไม่ได้นะ
เออคือ
เออกลับรถไม่ได้เลี้ยวไม่ได้
อ๋อ
เออเลี้ยวแล้วก็ไม่ได้คืนสิก็พี่ไม่รู้จะคืนยังไงเพราะพี่เลี้ยวไม่เป็นตอนที่เรากลับรถนะ
<laughs> คืออย่างนี้ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะครู
อันนี้พี่เลี้ยวเป็นแล้ว
ค่ะ
พอครูบอกหน่อยก็อ่ะพี่คืนนะ อ่ะพี่ก็คืนตรงเพราะพี่ก็เป็นคนคืนเองครูไม่ได้เป็นคนคืนให้
ค่ะ <laughs>
เออพี่คืนเอง
โอ้ห้าวันก็ได้แค่นี้ก็ลัคกี้เนาะคุณเนาะ
อ่ะสิบห้าชั่วโมงเองเราต้องนับเป็นชั่วโมงว่าเราหัดกี่ชั่วโมงเราหัดทั้งหมดสิบห้าชั่วโมง
เออ ค่ะ ค่ะ
ได้พื้นฐานค่ะสิบห้าชั่วโมงได้อะไรได้พื้นฐานการขับได้เหลือแล้วก็ไปฝึกให้เก่งให้คล่องขึ้น
อืม
อืม
ยังไม่กล้าออกถนนเดี๋ยวรอให้
เก่งก่อน
เราให้ไม่เก่ง
เออไม่เก่งไม่กลัวขับรถสวนกับใครแล้วไม่เก่งมันเป็นธรรมดาพี่ตอนนี้เรายังก็ยังเป็นใหม่ๆไงเรายังหัดใหม่ๆมันก็
<laughs> ก็เหมือนมอเตอร์ไซค์กู
จ้านั่นแหละ
ตอนแรกๆออกถนนโอ้
กลัว
คนนั่งท้าย กูจะรอดไหมกูจะรอดไหม
<laughs> เกาะเอวแน่นเลยใช่ไหม
<laughs> พอแล้วได้อยู่เฮ้ย จะรอดไหมเนาะ เอาพ่อก็ต้องเกาะไปก็ต้องไอ้นั่นนะ
อืม
แต่เราก็ค่อยๆไปมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนไปเราก็ขี่เลนซ้ายอยู่ตลอด
อืม
เราไม่ไปวิ่งเลนชาวบ้านเขาเราก็ไปแต่ซ้ายซ้าย
อ่ะ จ้ะแต่คันเร่งขึ้นไปเดี๋ยวแต่คันเร่งขึ้นเนินจ้ะขึ้นเนินไปให้ให้ถึง จ้า เวลาขึ้นเนินต้องรีบขึ้นไป
ค่ะ
มันก็แหละก็หัดขับมอไซค์แหละ
ต้อง
ใหม่ๆก็ยังไม่ไม่เก่งไม่คล่องเออขับไปขับมาก็เก่งก็คล่อง ไม่มีใครขับรถเป็นมาตั้งแต่เกิด ทุกคนต้องหัดแต่ว่าเขาเป็นไวเป็นช้าก็ขึ้นอยู่กับอายุด้วย
อืม
เออโอ้พี่นี่ตั้งห้าสิบกว่าแล้วห้าสิบกว่า ขับสามสี่วันสี่ห้าวันได้ขนาดนี้นี่ก็เก่งแล้ว
โอเค
จ้าเลี้ยวเป็นอ่ะเลี้ยวเป็นคือโอเคนี่หลายคนหัดมาตั้งนานยังเลี้ยวไม่เป็นเลยพี่ <laughs> เออเลี้ยวก็ไม่เป็นคืนก็ไม่เป็น
อ๋อ
ไปโผล่ทุกเลนอ่ะ
อืม
เวลาเลี้ยวก็ไปโผล่เลนอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาเลนตัวเอง
ก็คือว่าครูเป็นสอนเก่ง
อืม
ก็ครูเป็นสอนเก่ง <laughs> ถ้า
พี่ <laughs> พี่ตั้งใจเรียนไง
ถ้าครูไม่สอนให้เก่งก็ใครจะเป็นนะ
เออแม้แรกๆครูก็ต้องดุพี่ไง
ได้
มันเป็นธรรมดาแรกๆเรายังลืมยังหลงยังลืมถ้าเกิดครูไม่ดุพี่แล้วครูปล่อยไป
ธรรมดา เออ
พี่ก็ไม่เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
เสียเวลา ถ้าเป็นซะจำได้ซะเดี๋ยวมันก็จะได้อย่างอื่นเพิ่ม
ใช่
นะ
คนเรามันก็ต้องพยายามขนาดพยายามสมองมันยัง
ใช่
โล่งๆอยู่เลย
แต่ถ้าเราพยายามยังไงก็ทำได้พี่ยังไงมันก็จะเป็นเป็นยังไงก็เป็นอ่ะเป็นวะเป็นช้าเป็นไวเป็นน้อยเป็นมากแต่ก็เป็นแต่ถ้าเราไม่มีความพยายามเราก็ไม่เป็นเลย
อืม
มาเลิกเรียนซะก่อนนี่แหละ จะเป็นได้ยังไงถ้าเลิกเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออไม่อยากเรียนละเบื่อไม่มีความพยายาม
ไม่ใช่หรอกเห็นครูดูหรือเปล่า
อ้าวเพนไม่ดุพี่เหรอ
เอ
<laughs> ฮะเพนก็ดุพี่เหมือนกัน
อเอา บางคนบางคนเขาอาจจะไม่ชอบว่าเออมาดุฉันนะอะไร
นะ แต่ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่เป็นไงเห็นไหมเพราะคุณไม่คุณดุไม่ได้คุณก็ไม่เป็นเพราะว่า อย่างที่เพนไปสอนที่กรุงเทพนะพี่ออน
ค่ะ
ที่เขามีใบขับขี่แล้วเขาไปเจอครูใจดีทั้งนั้นเลย
อืม
เออไปเรียนมาครูใจดีไม่เคยว่าไม่เคยดุสักคำหนึ่งครูนั่งเล่นแต่โทรศัพท์แล้วเขาก็ได้ใบขับขี่มา
ก็ก็ ก็ก็ ได้กับผีซื้อมา
แล้วเขาก็ขับไม่เป็น
อืม
ขับไม่เป็นเลยนะขับได้เหมือนวันแรกที่พี่ออนขับอะ
อืม แข็งโป้งอย่างนั้นเลยครู
เหมือนกันเลยคือถ้าไม่มีครูก็คือไปไม่ได้ฉันไม่สามารถสตาร์ทรถแล้วออกจากบ้านได้อย่างเงี้ยแต่พอมาเรียนกับเพนทุกคนก็เหมือนกันสิบห้าชั่วโมงอ่ะได้แต่ได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับอายุของเขาอยู่ความกลัวของเขาอยู่กับหลายๆอย่างอยู่กับรถด้วยบางทีรถของเขาขับยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะเบี่ยงขวานิดนึงขวา
ค่ะ
จ้านะเออหัดเบี่ยงหัดหลบ
อย่าขี้วัวเหรอครู
เออจ้ะ มัน <laughs> กระเด็นใส่รถพี่ <laughs> อ่ะหลบหลุม
ค่ะ
เออนั่น อ่าเก่งมากไป
ไอ้หลบขี้วัวหลบหลุม
เออหลบแล้วต้องรู้จักหลบก่อนอันดับแรกเราจะหลบคนหลบอย่างอื่นให้มันพ้นนี่หลุมอยู่บนถนน ยังหลบไม่ได้เลยมันอยู่ของมันนิ่งๆแล้วยังขับไปลุยไปตกมันเออแสดงว่านั่นไม่ได้เรายังคุมรถไม่ได้
ค่ะ
พี่โอเคเนี่ยเห็นไหมเข้าโค้งเข้าโค้งอะไรได้หมดเลยไป เก่งในระดับหนึ่งแหละได้ในระดับหนึ่งแหละตอนเนี้ย เดี๋ยวเราก็ไปเลี้ยวไฟแดงข้างหน้า วันนี้วันสุดท้ายแล้วหัดออกถนน ออกถนนถนนใหญ่ เดี๋ยวก็ไปหัดแถวบ้านให้เก่งให้คล่องเราจะได้รู้ว่าเอ้ยถนนใหญ่มันออกอย่างนี้นะ ไปหัดแถวบ้านให้เก่งให้คล่องขึ้นก่อนให้ไม่กลัวหายกลัวก่อน
หายเก่ง
เออหายกลัวหายเก่ง
หายกลัวหายเก่ง
อันเนี้ยครูพามาเพื่อให้รู้ว่าเออนะถนนมันเป็นนี้ซ้ายซ้ายเออรถมาตามหลัง จ้า ให้เรารู้ว่าเออนะอันนี้คือการออกถนนร่วมกับคนอื่นนะมันเป็นอย่างนี้ดูสิจากวันแรกที่มาเรียน ขับไม่ได้เลยขับให้มันตรงทางก็ไม่ตรงบอกให้เลี้ยวก็ไม่เลี้ยวบอกให้คืนก็ไม่คืน
เออ
<laughs> เออ
มันเก่งเกินเก่งทุกอย่าง
เออ เนี่ยเรียนสิบห้าชั่วโมงได้ออกถนนได้นี่ก็เก่ง
ก็เรียกว่าเก่งทุกอย่าง
อืม ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวระวังมอไซค์เนี่ยไอ้
ค่ะ
เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่เนี่ยอ่ะไปแซงเข้าไปเร็วไปแซงแซงแล้วแซงแซงแค่แซงเหยียบคันเร่งสิ จ้าอันเนี้ยแซงเนี่ยถ้าเราจะแซงคือเราไม่ต้องเบี่ยงออกเยอะหรอกเพราะว่าเขาอยู่ฝั่งซ้ายเราก็แค่แตะคันเร่งไปแค่นั้นอ่ะพี่เปิดสัญญาณไฟซ้าย เออแล้วเดี๋ยวพี่เลี้ยวตามครูบอกนะคะวิ่งไปอีกแล้ววิ่งไป ไปอีกจ้ะไปอีก เออไฟแดงนะแล้วเดี๋ยวเราดูว่าเขาปล่อยทางไหนมา เออว่าเราเลี้ยวได้หรือเปล่า อ่ะเบรกชะลอเราเตรียมจอดนะคะเพราะไฟแดงมันก็ต้องจอดก่อนอ่ะไปอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึงจ้ะมามา อ่ะรถทางนู้นหนูเห็นไหมเขาปล่อยมาเบรกเบรกชะลอนี่มามองทาง
ค่ะ ค่ะ
ไปปล่อยเบรกเอาไม่ฟังครู
อ๋อเราไม่จอดไฟแดงเหรอคุณ
ไป ก็จอดตรงนู้นสิ
อ๋อ
มาจอดอะไรในซอยล่ะเอออ่ะนู่นฝั่งนู้นว่างแล้วไปเดี๋ยวซ้ายมา
ค่ะ
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายแล้วหมุนหมุนมาหมุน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 มาเร็ว มาเดี๋ยวมาโอเคพอย่างพอแล้วทำไงขึ้น
พอค่ะคุณ
ขึ้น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 ค่อยๆใจใจเย็นๆอ่ะไปไปจ้ะตรงตรงเร็ว
ค่ะคุณ ค่ะคุณ
ตรง
ค่ะ
อ่ะตรงให้มาหมุนซ้ายหมุนขวา ตรงเพราะพี่มองตรงมองหน้าแล้วตรงไปอย่ามองอย่ามองกระจกหลัง ถ้าเราอยากไปตรงนะคะมองกระจกหลังแล้วเราจะไม่ได้ไปตรงนะ
ค่ะ
จ้าตรงไปจ้า เออนั่นแหละ มันเลี้ยวซ้าย เมื่อกี้เนี้ยถ้าเราข้ามข้ามเลนอ่ะไม่ได้ ข้ามเลนไปฝั่งนู้นไม่ได้
ไฟแดงก็เลี้ยวได้เหรอคุณอ๋อเหมือนแบบว่า
อ้าวมันเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
อ๋อไฟเออลืมไปไฟซ้ายผ่านตลอด
<laughs> มันเลี้ยวซ้ายได้เป็นบางที่นะบางที่เลี้ยวซ้ายไม่ได้นะคะถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไม่ได้เนี่ยต้องรอสัญญาณไฟเขาจะมีป้ายบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเลี้ยวซ้ายต้องรอสัญญาณไฟแต่เมื่อกี้เนี้ยคือที่ปล่อยมามันมันฝั่งตรงข้ามเราแล้วมันก็ไม่มีรถแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออก็คือว่างนั่นเอง เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแปลว่าอะไร ถ้าเกิดรถบนถนนที่วิ่งมาหาเราวิ่งมาทางที่เราจะไปอ่ะมันว่าง
ค่ะ เราก็ต้องหยุด
เราก็เลี้ยวได้
ถ้ามันไม่ว่าง
จ้าแต่ถ้ามันไม่ว่างเราก็ต้อง
หยุด
จอดรอเออแล้วขับรถให้ตรงทางด้วยถือดีๆเอาเร็ว ไม่ล้อซ้ายไม่ล้อซ้ายไม่ล้อซ้ายเออไม่ล้อเส้นลงข้างทางเพราะว่าข้างทางมันเป็นของมอไซค์เขา
ค่ะ ค่ะคุณ
จ้า ออกถนนใหญ่ครั้งแรกนะคะของคนอายุเยอะ มาเรียนแค่สิบห้าชั่วโมง กว่าจะได้ขนาดนี้ <laughs> เออ อ่ะต้องใช้สตินะคะต้องมีสตินะคะไม่เหม่อไม่ลอยไม่กลัวถ้ากลัวเดี๋ยวลอย เออถือพวงมาลัยให้ตรงเขาจะเปิดประตู
ค่ะ
ไหมเรารู้แล้วเขาเดินมาเราก็สันนิษฐานเลยเปิดประตูแน่ๆเราทำไงก็ต้องดูว่าเราเบี่ยงออกมาน่ะมันพ้นไหมเออถ้าไม่พ้นทำไงดูข้างหลังดูขวาดูอะไรด้วย
ค่ะ
อืมแล้วนี่คิดยังไงมาจอดตรงยูเทิร์น รถเสียรถพังเหรอเนี่ย
ก็บอกแล้วคนไทย
เออแอบไป
ก็บอกแล้วคนไทย
อุ้ยแต่จริงๆอะถ้านั่นก็เลยไปหน่อย
อันนี้ยังรถเก๋ง บางทีรถพ่วงอะจอดอยู่ตรงนี้แยกเลยแยกกว่านี้อีกครู
อืม
ไอ้ตรงนั้นไงหน้าโรงเรียนเมืองใหม่นะครูเห็นไหม
อืมจ้ะ
ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละตรงนั้นแหละบ่อยรถพ่วงตรงนั้นนะ
เลนซ้ายมองเลนซ้ายเลนเดียวแล้วอย่ากินเลนขวาห้ามชิด
ค่ะ
ห้ามชิดไปทางเลนขวาถ้าจะชิดนี่เออเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้ค่ะแล้วขับตรงไปเรื่อย
ค่ะ
ๆมองทางไว้สังเกตไว้ ที่สำคัญมือเราอะเราจับต่ำๆอะเดี๋ยวมันคอยดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายดึงขวา ต้องจับสูงๆไว้ แล้วเวลาใหม่ๆเราจะขับไม่เกินหกสิบนะคะ
ค่ะ
เอออันนี้ไม่ต้องคอยเช็คไขไมล์หรอกประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบไม่เกินหกสิบ แต่ถ้าเร็วกว่านี้แปดสิบไม่
ไม่
ถ้าเราเป็นมือใหม่ใช่มันเร็วเกินไป
เราจะเบรกไม่ทัน
จ้าใช่ เอาที่ปลอดภัย
ค่ะ
ขับตรงไป แตะคันเร่งขึ้นไป
ตรงนี้มันขึ้นเนินนะคุณ
จ้าขึ้นเนินขึ้นเนินก็แตะคันเร่งหน่อยเหมือนที่เราขับข้างในเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ถึงทางแยกเห็นไหมมันจะมีป้ายเตือนป้ายบอกเนี่ยไอ้เส้นขีดๆนี่คืออะไรชะลอ
ให้ชะลอ
จ้าเก่งมากเห็นไหมเขาจะมีป้ายเตือนเออข้างหน้านะมีทางโค้งมีอะไรอันนี้มีทางแยกมีไฟกระพริบก็ระวัง
ค่ะ
ไม่เบรกไม่เบรกไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไปเรื่อยๆจะไปช้าๆรถ
เออ ถูกไม่ใช่เหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลยโอ้โหฉันเหยียบมาเป็นร้อยฉันก็ไม่เคยลดเลยมีแยกมีไฟกระพริบบอกก็ไม่เคยลดเอออันนี้เราก็มาเรื่อยๆช้าๆเราแค่ดูว่าเอ๊ะมีใครรอเลี้ยวไหมอ่ะไม่มีเราทางเอกทางตรงเราก็ไป
ค่ะ
จ้า เวลาเราขับรถน่ะเดี๋ยวพอเราเก่งแล้วเราไปโน่นไปนี่ไกลๆน่ะขับรถต้องระวังทางแยก ส่วนใหญ่ไม่อ่ะฉันถูก <laughs> แล้วรถก็ตรงเออ รถตรงฉันถูกเหยียบคันเร่งสรุปรถชน อืม รถเลี้ยวทางแยกก็ไม่เบรกทางตรงก็ไม่เคยชะลอ อ่ะ
เขาจะเรียกว่าเอาถูกอย่างเดียวไม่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 เผื่อแผ่ชาวบ้าน
อ่ะซ้ายมา อืม
เอาไม่เอาเผื่อแผ่ชาวบ้านบ้างเลย
จ้า
เผื่อเขา
คือเราเป็นทางตรงอ่ะไม่ใช่ว่าถึงทางแยกเฮ้ยฉันถูกฉันเราฉันทางเอกฉันก็เหยียบได้เลยไม่ใช่
ไม่เอาเรากลัว
ไปไปไป
เราเรากลัว
เออเอา
เรากลัวอุบัติเหตุ
คือเราเป็นทางเอกนะก็ลดความเร็วลงครูไม่ได้ให้เราจอดจอดให้ทางโทอ่ะไม่ใช่ไม่ต้องไปเบรกให้เขาเยอะแยะมากมายเพียงแต่ถ้าเรารู้ว่าข้างหน้าเป็นทางแยกเราต้องลดความเร็วลงบ้างไม่ใช่เหยียบคันเร่งมาไปร้อยฉันก็ไม่ลดฉันถูกเออ
นะ อ่า
แล้วส่วนรถที่อยู่ในแยกถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในซอยทุกครั้งไม่ว่าเราจะคิดว่ามันว่างหรือมันไม่ว่างก็ช่างต้องจอด
จะ
เออจอดเราถึงเราอยู่ในซอยเราอยู่ทางแยกเราต้องจอดจอดดูว่ารถทางตรงเนี่ยมันมีมาอ่ามันมีมาไหมเราอย่าไปคิดว่ามันว่าง หลายครั้งถึงทางแยกครูก็ไม่รู้เขาเลี้ยวเลยแต่แปลว่าอะไร เลี้ยวเลย สรุปรถทางตรงมาก็มาเลยเหมือนกัน ไม่เบรกเลย สรุปว่าชน เยอะนะ ในคลิปครูลงในเฟซก็บ่อย สรุปว่าชนกันครูก็เออนะ ที่อย่างนี้ยังอุตส่าห์ชนกันอีก มันไม่น่าชนนะคะ ไม่น่าชนก็ชน เพราะอะไร อืมขับรถไม่รู้เรื่องเองอะ
พ่อแม่ ไม่รู้
เออ ไม่รู้จักจอด ไม่รู้จักเบรก ไม่รู้จัก ระวังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ระมัดระวัง อ่ะ ขึ้นเนิน อันนี้ขึ้นเนินด้วยนะคะ ขึ้นเนินด้วย แล้วก็เข้าโค้งด้วย เป็นเนิน ทั้งเนินทั้งโค้งนี่ นะ ไม่ใช่ปัญหาเลย พี่ออนขึ้นได้หมด ไป
ก็
ได้แล้ว เลี้ยวก็ คือเนี่ยเห็นไหม ทำไมเขาถึงสอนสอนเลี้ยวก่อน เพราะเราต้องเลี้ยวให้เป็นก่อน แล้วก็มืออ่ะ มือไอ้พวงมาลัยว่องแงงงองแงง แล้วแบบมือค่อยๆพันๆกันเนี่ย ไม่เอา ไม่เอาแบบนั้น เพราะว่าเลี้ยวแล้วมันจะไม่ค่อยตรง ส่ายไปส่ายมามันจะโดนรถคนอื่น จ้ะ เลี้ยวแล้วไม่ตรงทางตัวเอง ต้องเลี้ยวรถตรง มือไม่ไขว้กัน ไม่พันกัน มือไขว้คือมือพันกัน หมุนไม่ทัน หน้ารถมันจะส่ายไปส่ายมา เดี๋ยวเวลาเลี้ยวอ่ะ เลี้ยวช้าก็ดีกว่าเลี้ยวไวแล้วมันไม่ตรงค่ะ เลี้ยวช้าก็ยังปลอดภัย เพราะฉันเลี้ยวตรง คนอื่นมาทีหลัง เขาก็ยังแซงได้ แต่ถ้าเราเลี้ยวไว แต่เลี้ยวไม่ตรงสายไปทุกเลนเลย เดี๋ยวเข้าซ้าย เดี๋ยวเข้าขวา หน้ารถสายไปสายมา เออ อันนี้แหละ
เพื่อนเราจะกิน
จ้า อาจจะเบียดชนมอไซค์ก็ได้เนี่ยเห็นไหมท้ายรถคันข้างหน้าเนี่ยเบี่ยง เออ เขา มาล้ำออกมานิดนึง เราก็ถือพวงมาลัยให้ตรง ตรง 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 ชิดซ้ายมา อย่าไปขวาเยอะพี่ เอารถทางขวามา เออ จ้า เก่งมากนะ ชิดซ้ายไว้ ชิดซ้าย อืม ลดความเร็วลงได้นะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมรถไม่ได้ เราก็ลดความเร็วลง จ้า จะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอย่าลืม มองกระจกข้าง ห้ามลืม เออ แต่บางทีนะ ก็เห็นอยู่นะว่ารถมา เออ แต่ก็ยังออกไปไม่ได้ เออ เห็นว่ารถมาก็คือไม่ออกค่ะ ไม่ใช่ดูเฉยๆ ดูแล้วดูด้วยเขามาใกล้มาเข้ามาใกล้มาไกลเราไหม เบี่ยงได้ก็เบี่ยง เบี่ยงไม่ได้ไม่เบี่ยงค่ะ เบี่ยงไม่ได้ก็ต้องเบรกไง เออ เบี่ยงไม่ได้ทำไงก็ต้องเบรก ชะลอ ลดความเร็วลงอะไรอย่างงี้ ครับ นี่ เวลามีรถมาน่ะ รู้ พี่รู้ไหมว่าการที่เราอ่ะลงข้างทางไปอ่ะ ฟังครู
ค่ะ
การที่เราเอารถลงไหลทางไปเนี่ย มองกระจกขวาแล้วรถลงไหลทางเนี่ย พี่รู้ไหมว่ามันไม่ปลอดภัย อย่าลงไปอีกนะ เราขับรถให้มันตรงอยู่ในเลนไว้
ค่ะ ค่ะ
เออ เขามาทางขวาเกี่ยวอะไรกับเรา เราขับรถได้ก็อย่าทำเหมือนเราขับรถไม่เป็น เออเราขับรถได้แล้วจะไปทำเหมือนเราขับไม่เป็นทำไมอยู่ในเลนเราไว้ดีๆการที่เราจะหักหลบทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนถนนนั่นไม่ได้แปลว่าปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ที่ปลอดภัยจำไว้นะที่ปลอดภัยคือเราต้องอยู่ในเลนซ้ายของเราใครมาขวางทางเราเบรกชะลอ
ค่ะ
เออ ไม่ใช่หักหลบพร้อมหักหลบตลอดเวลาอันนั้นไม่ใช่ตกใจฉันอยากหลบใครมาหน่อยฉันก็อยากเบี่ยงฉันอยากหลบอย่างเดียวเลยหลบลงข้างทงข้างทางฉันก็หลบเอ้า ข้างทางไม่ใช่ของเราพี่ต้องรู้อย่างหนึ่งว่าไอ้ไหลทางเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยล้ำเส้นทึบลงไปมันไม่ใช่ของเรา
ค่ะตกใจ
เราจะ เราจะเข้าไปตรงนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดสัญญาณไฟแล้วเข้าไปจอด
ค่ะ
ได้ แต่ไม่ใช่ว่าเข้าไปวิ่งวิ่งอยากล้ำเข้าไปก็ล้ำเข้าไปได้ไม่ได้ สัญญาณไฟก็ต้องเปิดเหมือนกันถ้าจะลงไหลทาง แล้วมันก็ต้องมองกระจกซ้ายก่อนเพราะมันเป็นของมอไซค์เออก็ต้องมองกระจกซ้ายว่าเออมีใครเข้ามาไหมเจ้าของทางเข้ามาไหม
เออค่ะ
นี่เราไม่ได้ลงไปก็ไม่ต้องดูค่ะดูหน้าไว้ เราไม่ได้ลงไปก็ไม่ต้องดู
ค่ะ
นะเดี๋ยวพี่ดูซ้ายมือนะเดี๋ยวดูเห็นไหมเนี่ยนี่เจ้าของทางเข้ามาเนี่ยแล้วพี่นึกอยากลงพี่ก็ลงได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
สติ เออ แล้วคนที่หัดขับรถเลี้ยวไม่เป็นแต่ออกถนนใหญ่เลย ไหมสมควรไหม
ไม่สมควร
ไม่สมควรไม่สมควรหัดแบบนั้น
ไม่สมควรหัดแบบนั้น
ใช่
จับรถไปเลยนี่ก็ยิ่งไม่สมควร
มัน ขับรถไม่เป็นไม่ควรออกถนนใหญ่
ค่ะ
ต้องเป็นแล้วต้องมีพื้นฐานแล้วคือเบรกเป็นเลี้ยวเป็น นี่ขนาดพี่เลี้ยวไปแล้วนะออกถนนใหญ่กลัวหน่อยทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ค่ะ
เออลืมครูไปเลย
ลืม
ลืมไปเลยว่าครูเคยสอนมาให้เลี้ยวให้อะไรมองทางที่ไหนลืมไปเลยนั่น
ลืม
อืม
ถูกต้อง เวลาตกใจลืมครูเลย
เอออ้าวตกใจนั่นแหละอุบัติเหตุมันจะเกิด ตกใจได้ไงไม่มีอะไรก็จะไปกดตกใจกับมัน เออ ไปตกใจให้มันมีทำไมไม่มีอะไรเลย เลี้ยวเราก็รอว่างสิแล้วเราถึงเลี้ยวดูซิเมื่อกี้เลี้ยวข้ามมารถก็ไม่มี เออ มันไปโผล่ที่ไหนถ้าครูไม่ทักก่อนนะยิ่งมั่วกว่านั้นอีกนะ ถ้าครูไม่ถามพี่ไว้ก่อนว่าตกลงอ่ะฉันข้ามมาเนี่ยฉันจะไปไหนเนี่ยถ้าเพนไม่ถามพี่ไว้ก่อนพี่รู้ไหมพี่โผล่มาเนี่ยหมุนมั่วเลยนะ พี่จะมั่วๆหมุนมั่วๆเอ้าฉันต้องไปทางไหนมาตกใจเพิ่งจะมาคิดว่าฉันต้องโผล่ที่ไหนวะเนี่ยทำไมเลี้ยวมาถนนมีตั้งหลายเลนแล้วฉันจะเข้าเลนไหนนะเพราะเราไม่ได้คิดไว้ก่อนแล้วมัวแต่ดูรถว่ารถมาไหมแล้วลืมไปไหมว่าเราจอดอยู่ ก็รถว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยข้ามไม่ว่างก็ไม่ต้องข้ามมาก็แค่นั้นเองเออ ครูพามาให้ให้มีประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
ว่าการบนขับรถบนถนนนะมันเป็นยังไง คือที่ครูพาทำวันนี้มันก็แค่พื้นฐานพื้นฐานการออกถนนเท่านั้น ว่าเออนี่นะมันมียูเทิร์นนะมันมีโค้งมันมีเลี้ยวแบบนี้นะ
ค่ะ
อืม ที่สำคัญคือเราต้องสนใจรถเรากับทางของเรา รถเรากับทางของเราว่ามันไปไหนรถเรากำลังจะไปไหนเออทางของเราอ่ะมันอยู่ที่ไหนชิดซ้ายเดี๋ยวก็สิบล้อเอาไปกินหน่อยนะ เออ ว่าทางของเรามันอยู่ที่ไหนเราจะไปตรงไหน
เลี้ยวขวาแล้วครูไฟแดง
ครูบอกว่าเราจะตรงไปไง
อ๋อตรงไป
เออ มันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายการขับรถเนี่ยมันยาก
ค่ะ
แต่ครูก็ไม่ได้บอกว่าเราจะขับมันไม่ได้ ถ้าเราอยากขับรถเป็นต้องทำไงมีสติ
มีสติมากๆค่ะ
มีความรู้ด้วยเออไม่ใช่มึงงูปลาปลาไปเบรกชะลอเราก็ต่อท้ายสิบล้อนี่ไงเห็นไหม
ค่ะ
เวลาพี่ขับรถนะพี่ต้องมองช่องทางนะ
ค่ะ
เลนเนี่ยเนี่ยเลนเห็นไหมมันมีหลายช่อง
ค่ะ
พี่ต้องมองว่าเลนเรามันอยู่ที่ไหนแล้วตรงไปตามเลนของเราไปเรื่อยๆเลนเราก็เลนซ้ายก็ตรงไปเรื่อยๆอ่ะไปตาม
เอา ให้มันไป
เอาให้มันไปก่อนแล้วเราไม่ไปเหรอพี่เอา
เออ กัดเมื่อกี้มันสวน
เอาไม่เกี่ยวอันนั้นเขาเลนขวาแล้วถอนคันเร่งหน่อย
ค่ะ
พี่ดูคันหน้าเราเนี่ยเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างให้มันพอดีเออ
ขนาดนี้ใช่ไหมครู
เอาเอาที่ปลอดภัยอ่ะพี่
เออ
แล้วพี่ให้มันไปก่อนแต่เราจะจอดรอฝั่งโน้นให้ไฟเขียวก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
จ้า และไอเลนขวาที่มันแซงไปก็ไม่เกี่ยวว่าเราไปให้มันให้ใครไปก่อนนะไม่ต้องไปสนใจเลยเอาสนใจเลยเราเลนเดียวว่าเออเนี่ยข้างหน้าเรามีสิบล้อเราต้องตามมันไป
ค่ะ
เราจะทิ้งระยะห่างใกล้ไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับความสามารถเรานะตอนนี้
ค่ะ
เออยังไม่เก่งก็ขับห่างๆมันไว้ไอ้สิบล้อเนี่ย
เดี๋ยวมันจะ
อืม
เดี๋ยวมันจะยากเดี๋ยวจะเอาเราไป
อืม เน้นนะพี่ต้องมองทางให้เป็นนะ
ค่ะ
เลนช่องทางของเรามันอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเลี้ยวจะแยกจะโค้งจะยูเทิร์น
ค่ะ
เออจะข้ามไฟดงไฟแดงทางเราอยู่ที่ไหนเราอยู่เลนไหนเราต้องข้ามไปเลนนั้น
ค่ะ
จ้ะก่อนข้ามยูเทิร์นเราอยู่เลนไหนเราอยู่เลนซ้ายอ้าวข้ามไปฉันก็ต้องอยู่เลนซ้ายนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเรารอเลี้ยวขวาอยู่อยู่อยู่ไฟแดงรอเลี้ยวขวาเราอยู่เลนขวาสุดก่อนเลี้ยวนี่เราก็ต้องเลี้ยวไปเข้าเลนขวานะพี่
ค่ะครู
จ้า ไม่ใช่เลี้ยวโผล่ไปฉันจะเข้าซ้ายอย่างเดียวเลยไม่ได้พี่ก็จะถูกรถชนพี่ไปข้ามเลนตอนข้ามทางไฟแดงไม่ได้
ค่ะ
มีอีกเยอะแยะที่พี่ต้องเรียนรู้
อันมันรู้มันรู้นะครูไอ้ตาที่
แต่แต่เวลาทำจริงๆเออกลัว
แต่เวลาทำมันทำไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรครู
กลัวขาดสติ
ค่ะ
เพนถึงได้บอกว่าให้พี่ขับรถให้เก่งก่อนเลย
แต่ ค่ะ
ไปขับแถวบ้านให้เก่งเลยให้ให้ให้มีสติดีๆให้คล่องดีๆ
ให้คล่องดี
จ้าเดี๋ยวเราจะจอดด้านซ้ายข้างหน้านะ
ๆค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยอ่ะเปิดสัญญาณไฟซ้ายให้คุณหน่อยเปิดแล้วเบรก
ค่ะ
คันเออเหยียบแต่คันเร่งติดเราเปิดสัญญาณไฟแล้วอ่ะ
ค่ะ
เรายังไม่รู้หรอกว่าที่จอดอยู่ที่ไหนแต่ท้ายเราต้องมาเบรกละใช่ไหม
ค่ะ
เออค่ะรู้หมดอ่ะ เนี่ยชิดซ้ายมาชิดซ้ายมาเออมองซ้ายยางนี่มองซ้ายกระจกข้างมีใครมาไหมเออเราจะลง
ไม่ ไม่มีไม่มีรถ
เราจะลงนี่ไงข้างหน้ามีที่จอดมีตึกนี่ไงเนี่ยจบจอดหน้าตึกไปวิ่งไปก่อน
อ๋อ ค่ะ
เออ ก็ชะลอมา ชิดซ้ายลงมา เผื่อรถคันหลังมาเราจะได้ไม่ขวางทางใคร แล้วเราจะลงซ้ายมาเนี่ย ก็ต้องดูด้วยว่าข้างซ้ายมีรถเข้ามาไหมอ่ะเบรกชะลอเบรก
ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ไหม
นี่ไง เข้าซ้ายตรงนี้ไง
ค่ะ
นี่ไง
ค่ะ
นี่ไม่ต้องเลี้ยวนะ แค่เข้าซ้ายแล้วจอด
ค่ะ
นี่เข้าซ้าย
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ปรับตรง แล้วคืน โอ้ มันนิดเดียวพี่
มันนิดเดียว
อ่ะจอด
ค่ะ
เออ จอดชิดขอบทางนี่ แล้วมองกระจกขวาสิ
อ๋อ
มองกระจกขวา
ไม่มีรถ
ไม่ใช่
เหรอค่ะอ๋ออ๋อว่า
มอง เห็นอะไรไหม
เห็นเส้นนั้นนะครู
จ้า ว่ารถเราอยู่ในเส้นไหม
อ๋อเลยต้องให้อยู่ในนอกนอกเส้น
เออเวลาเข้ามามี่ ไม่ใช่เอาเข้าตะหัวค่ะ นู่นท้ายโผล่อยู่กลางถนนเคยเห็นไหม
เคยเห็นไหม
เออเอาหน้าทิ่มเข้ามา แล้วท้ายโผล่อยู่กลางถนน คือเข้ามาฉันก็เอาหัวซุกเข้ามา
เออ
แต่ไม่รู้รถฉันตรงไหม ไม่ดูอ่ะ
เออ
ฉันหัวหัวหัวรถฉันเข้าแล้วจบ
แต่ไทยอยู่
เห็นไหมแล้วขนานไหม
ค่ะ
ขนาน เพราะอะไรนี่เรามองข้างหน้า เราเอาหน้ารถเข้ามาชิดขอบทาง
ค่ะ
ให้ตรงตำแหน่งที่เราอยากได้ มาชิดเข้ามาแล้วปรับหน้ารถให้ตรง
อืม
เออ นี่ข้างหน้าอยู่ในเส้นไหมล่ะ พี่มองไปข้างหน้าสิ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยรถยนต์ดูมอไซค์ย้อนสอนนี่สิบลงสิบล้อมา มองข้างหน้าสิ
ค่ะ อยู่ค่ะ
หน้ารถอยู่ในเส้นไหม
อยู่ในเส้นนะ
เออ ถ้ามันอยู่ในเส้นในเลนแปลว่าข้างหลังก็อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วต้องหน้ารถตรงด้วย ตรงไปขนานไปกับทาง เออ ถ้ามีฟุตบาทก็ดูขนานฟุตบาท อันนี้มีเส้นมีขอบทางแล้วก็ดูว่ามันอยู่ขนานกันไหม
ค่ะ
เออ จะจอดนะ อ่ะ จอดทำไงคะ มาจอดแค่นี้เดี๋ยวครูจะขับต่อไปที่บ้าน ทำไง โอเค เปลี่ยนเกียร์สวย ทำง่ายๆอีก เออ เบรกมือไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะคะ ดึงเลยเออ
เออ
ดึงเลย ดึงขึ้นมาให้มันดังกึ๊ดเนี้ย
เมื่อกี้อืดแล้วครู
ก็ไม่เป็นไรเราค่อยๆดึงได้
เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ไม่ต้อง ก็แค่ดึงมา ตึ๊ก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 ให้มันสุดนะคะแต่ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ
ค่ะ
หมายถึงว่าไม่ต้องกลัวโอ๊ย
ให้ก็ครู
ค่อยๆดึงเบาๆหรือไม่ ก็ดึงขึ้นมาให้มันแน่น
วันแรกก็เอาแสดงเลย
เออแม่ปื๊ดขึ้นมาเนี้ยมันก็แรงเกินอันนั้น
วันแรก
เออ ค่อยๆดึงแต่ไม่กดปุ่มใช่ไหม
เออ เออค่ะไม่กดปุ่มแต่วันแรกเอาซะ
จ้า จ้า
ถ้าว่าเข้าเกียร์ก็เอาซะมัน
เออ ดึงเกียร์แรงใช่ไหมพรึดขึ้นไปเลย
เบรกก็เบรกก็จะเอาแสดงก่อน
เออ นั่นแหละค่ะ เราควรเรียนรู้ไงเราควรเรียนที่มันถูก
โอ้
เรียนกับคนทั่วไป ไม่ว่าใครก็ช่าง
เนี่ย
เขาไม่สามารถสอนเราได้ ต้องเรียนกับครู ครูคนไหนก็ได้
ถูก
ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเรียนกับครูเพนก็ได้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครูคนไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นครูที่เขาสอนเราได้อะ
สอนเราได้
เพราะครูบางคนก็สอนเราไม่ได้นะ
เออ
ครู ครูที่สอนคนไม่เป็นก็มีเออ
เออ
สักแต่ว่านั่งเป็นเพื่อนไปแล้วทำให้เราขับรถไม่เป็นนั่นก็มี
เอาอย่างนั้นเขาก็ไม่เรียกว่าเป็นครูใช่ไหมอย่าแต่เขาจะ
แต่มี <laughs> เพราะว่านักเรียนครูนี่แหละเจอมาแล้ว
อะ อะอย่างนั้นเขาก็เรียกว่าเอา
หาเงิน เขาหาเงิน
เอาหาคนมานั่งเป็นเพื่อนเฉยๆเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นเรียนกับใครก็ได้ค่ะแต่เราต้องศึกษาก่อน
เออ เออ
อย่างพี่อย่างเงี้ยยังมีคนแนะนำมาใช่ไหมเออ
ค่ะค่ะ ค่ะยายเขียวนั่นแหละ
พี่ออนใช่ มีคนแนะนำมาว่า เออ เนี่ยดิฉันเรียนกับครูเพนมานะ อย่างงู้นอย่างงี้
ค่ะ
ก็ต้องศึกษาก่อนว่าเราเราจะเรียนเราก็ต้องเลือก
จะเรียนกับใครเลือก
เลือกครู
เพราะว่าเพื่อนบอกว่าครูเพ็ญดุนะ
เออ
เออฉันต้องการดุดุแบบนั้นน่ะเดี๋ยวไม่ดุฉันไม่เป็นก็บอกอย่างนี้เพราะ
ใช่ไม่ดุแปลว่าไม่เคี่ยวเข็นเราดิ
ไม่เคี่ยวเข็นก็บอกว่าวันยังบอกว่าเอ้า
อืม
คนอื่นถูกนะเฮ้ยเออไม่เอาไม่เอา
อ๋อเพราะคนอื่นสอนถูกใช่ไหม
ไม่เอาหรอก เลยเออไม่เอาไม่เอาเราจะเรียนกับครูเพ็ญหรอกเงี้ยแพงเราก็ไม่ว่าขอให้เราได้พอได้พอเป็นแล้วคนอื่นถูกถูกเรากลัวไม่นั่น
เออ นะ ถูกไงเขาลดราคาเพราะว่าเขาอยากได้คนเยอะๆอยากได้คนไปเรียนเยอะ
เอา ก็เลย เขาเลยว่าไม่เอาไม่เอาเราจะเอาครูนี่แหละครูเห็นพี่นกบอกว่าครูครูดุแกตกใจแกก็เป็นเองแกบอกอย่างนี้
ๆอืม อืม เออเออ <laughs> พี่นกยังเป็นเลยใช่ไหม
แกว่าแก
เออตกใจก็เป็นเองอะแหละ
ตกใจเป็นเองนั่นแหละไม่ตก
แล้วตกใจก็จะจำได้
ค่ะ
เออไม่ตกใจอ่ะก็กลัวไง
เออโอเค
ลืมจำอะไรไม่ได้ไม่รู้ฉันจะเลี้ยวยังไงเนี่ยทั้งทีจบมาเห็นไหมมีใบขับขี่แล้วยังขับรถไม่ได้เลี้ยวยังไงฉันก็ยังสงสัยอยู่มันรถเนี่ยขับรถตรงทางไหมยังไงตรงยังไงอะฉันก็ยังไม่รู้เลยแต่ฉันมีใบขับขี่แล้วนะ
ค่ะ
เออ
เออถูกต้องค่ะคือ
นะ อ่ะหัดแล้วหัดปลอดภัยมันก็ต้องตอนเราหัดเนี่ยเรายังไม่เป็นเราต้องหัดให้มันปลอดภัย
ก็เอาแบบนี้ ใช่ใช่
ใช่ไหมเอาปลอดภัยก่อน
แต่วันนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะครูก้าวออกถนนได้
ได้ ประสบการณ์อะไรที่มันผิดมันพลาดไปเป็นประสบการณ์พี่เป็นประสบการณ์ว่าเฮ้ยเดินสติเราว่าเออ
ประสบการณ์ ค่ะ เตือนสติเราครู
บางทีมันไม่เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ตัวนะ
ถูกต้องครู
ว่าฉันจะทำแบบนั้นในอนาคต ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะครู
เออผิดเป็นครูค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ผิดเป็นครูเวลาเราเจออะไรที่มันผิดผิดเอออันนี้เป็นครูนะเหมือนกันที่เวลาพี่ทำอะไรไม่ได้แล้วโดนครูดุ
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
เป็นครูเหมือนกันเอออันนี้เป็นประสบการณ์ว่าเออวันข้างหน้าฉันรู้แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นฉันจะไม่ทำแบบนี้นะ
รู้แล้ว อย่างเงี้ย
ไม่งั้นมันไม่ปลอดภัยไง
ถ้า ถ้าใครอยากเรียนก็รีบเรียนตั้งแต่ตอนวัยรุ่นเด้อแก่ๆอย่าไปเรียนนะแก่แล้วมันสมองมันไม่มีอะไร
เออนะ เออ เอออายุน้อยๆเนี่ยเรียนให้มันเป็นด้วยใช่ไหม
เรียน เออ อาอายุได้น้อยก็รีบเรียนเด้อใครอยากเรียนเดี๋ยวจะไปเรียนตอนแก่เลยเพราะอะไรมันสมองมันไม่มี
เออ ใช่
มันโล่งสมองมันโล่ง
เรียนก็ ตอนอายุน้อยๆมันยากหน่อยก็พยายามเป็นให้ได้เพราะมันก็ยังง่ายกว่าตอนที่เราอายุเยอะแล้วนะเรามานั่งพยายามตอนเนี้ยมันมันก็ยากไปอีกใช่ไหม
เออ คือ มันโล่งมันโล่งมันโล่ง <laughs> สมองมันโล่งมากเลย
มันโล่งมากมันโล่ง เออ มันยากอืมมันยาก
มันยากมันโล่งมาก
จ้า
เอาได้หน้าลืมหลัง <laughs> ก็อย่างว่านะ
จ้าจ้า อืม